สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ เรามาทำความรู้จักกับทีม OrlandoValkyries ลีก volleyball อาชีพที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เซ็นสัญญาเล่นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้กันนะคะ โดยทีมนี้ตั้งอยู่ที่ออร์แลนโดรัฐฟลอริดา เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปีที่แล้วนี้เองค่ะ มีสัญลักษณ์ที่เอามาจากตำนานของนอร์ดิกทางสแกนดิเนเวียนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งนักรบบนหลังม้าที่แสดงออกถึงความกล้าหาญและก็ความเข้มแข็ง ทีนี้เราก็มาดูกันว่าชมพู่พรพรรณจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่จากการเล่น volleyball ลีกอาชีพในสหรัฐอเมริกากันค่ะ โดยถ้าเปิดดูค่าเหนื่อยจากปีที่แล้วนะคะ อยู่ในช่วง ห้าหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่นแปดพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีนะคะสำหรับค่าเหนื่อยปีนี้ของชมพู่พรพรรณเราก็ไปดูกันนะคะว่าจะได้รับเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนจากที่เขาประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ไม่น่าจะน้อยกว่า หกหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อปี ก็ลองเอา สามสิบห้า ไปคูณแบบคร่าวๆนะคะ ยังไม่รู้ว่าเงินบาทของเราจะอ่อนหรือจะแข็ง แต่ที่แน่ๆก็น่าจะคุ้มค่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็จำนวนการแข่งขันก็ไม่น่าจะมากกว่าของทางลีกของเกาหลีที่ชมพู่พรพรรณเคยอยู่ เอาเป็นว่าก็รอลุ้นรอเชียร์กันละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ